ดีเกาท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ
สวัสดีครับ ผมเคยเป็นโรคเกาต์และกรดยูริกสูง เคยรักษามาหลายวิธีแต่อาการไม่ดีขึ้น พอมาทานดีเกาท์อาการปวดข้อบวมแดงอักเสบเรื้อรังกรดยูริกสูงไม่เป็นอีกเลย หากคุณเป็นอีกคนที่เป็นโรคเกาต์กรดยูริกสูง ปวดข้อบวมแดงอักเสบเรื้อรัง แนะนำให้ทานดีเกาท์นะครับ ดีเกาท์ไม่แพ้ไต บำรุงไต ไม่ผสมสเตียรอยด์ช่วยขับกรดยูริกออกจากร่างกาย และโรคเกาต์ ดีเกาท์ทางเลือกใหม่ของผู้ที่เป็นโรคเกาต์และกรดยูริกสูงครับ
ดีเกาท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ โรคเก๊าท์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเกาท์อุดมไปด้วยเรมันเนรูทหรือเซกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และกาโนเดอร์มาลูซิดัม หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเกาท์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเกาท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ